I go crazy รอบนี้จะพามาเดินเล่นอ่าววิคตอเรีย tsimshatsui มาเดินเล่นดูนะครับว่าแถวนี้มีอะไรให้น่าดูกันบ้างครับ เน้นแลนด์มาร์คแล้วก็สำหรับคนที่มีเวลาน้อยด้วยนะครับ มาดู Symphony of Light ยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็ตื่นแต่เช้ามาดูบรรยากาศยามเช้ากันนะครับ ฮ่องกงเคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ แล้วก็ได้รับเอกราชเมื่อปี 1997 นี้เองครับ มีพื้นที่ประมาณ 1,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ ก็เท่าๆกับกรุงเทพนี่เองครับ มีประชากรประมาณ 7 ล้านกว่าคนครับ ภาษาหลักที่ใช้คือภาษาจีนกวางตุ้งครับ สกุลเงินก็คือดอลลาร์ฮ่องกงครับ เรทเงิน 1 ดอลลาร์ฮ่องกงก็เท่ากับ 4 บาทกว่าๆเองครับ ฮ่องกงห่างจากมาเก๊าประมาณ 70 กิโลนะครับ เราจะนั่งเรือจากไทปาเฟอร์รี่เทอร์มินอลไปที่ฮ่องกงครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราจองตั๋วผ่านแอป Klook ครับ พอได้ QR code มาเดินเข้ามาเช็คอินก็ให้เขาสแกน QR code เดินเข้ามาได้เลยครับ ส่วนค่าตั๋วก็ตกประมาณ 700 บาทต่อคนนะครับ ถ้าเด็กก็จะประมาณ 600 กว่าบาทครับ เดินทาง 1 ชั่วโมงก็ถึงฮ่องกงแล้วครับ เดี๋ยวไปเช็คอินที่โรงแรมแล้วเดี๋ยวมาเดินเล่นกันครับ ที่พักที่จองไว้ก็คือรามาดาแกรนด์ฮ่องกงนะครับที่ซิมซาจุย ราคาประมาณ 3,600 บาทต่อคืนนะครับ โซนห้องน้ำก็กว้างครับ มีอ่างให้ด้วยนะครับ ที่พักอยู่สถานีจอร์แดนนะครับ ขึ้น MRT มาลงสถานีซิมซาจุยนะครับ 1 สถานี ข้ามทางม้าลายนิดนึงก็เริ่มเห็นอ่าววิกตอเรียแล้วครับ เราก็จะเห็นแสงไฟ Symphony of Light ซึ่งจะจัดทุกวันประมาณ 2 ทุ่มครับ บรรยากาศคนเยอะมากครับ วิวจริงๆสวยมากนะครับ แต่ว่ากล้องที่ถ่ายออกมาอาจจะไม่สวยเท่าบรรยากาศจริงๆเท่าไหร่ครับ เก็บบรรยากาศมาให้ชมแบบจุใจไปเลยครับ 2 นาที ถ้าจะมาฮ่องกงแนะนำมาช่วงเดือนธันวามกรากุมภาครับ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นหนาวนะครับ น่าเที่ยวนะครับ ไม่ร้อนเหนอะหนะ การแสดงมีทุกวันนะครับประมาณ 15-20 นาทีนะครับพอแสดงเสร็จแล้วเราก็นั่งเล่นแป๊บหนึ่งครับแล้วก็รู้สึกหิวครับ ก็เลยเดินมาหาอะไรกินที่ห้าง K11 ครับดูฟู้ดคอร์ทชั้นใต้ดินนะครับน่าจะมีอะไรกินระหว่างทางไปนะครับก็แวะถ่ายรูปครับเพลินๆ เราเลือกร้านติ่มซำบ็อกซ์นะครับ ซื้อติ่มซำมากินนิดหน่อยครับ รสชาติก็อร่อยใช้ได้ครับ ฟู้ดคอร์ทในห้าง K11 นะครับผมสังเกตแล้วข้าวจานหนึ่งหรือบะหมี่ชามหนึ่งอ่ะก็ประมาณ80 ดอลลาร์ฮ่องกง เสร็จแล้วกลับที่พักกันเถอะพอแล้วครับสำหรับวันนี้ได้เวลาพักผ่อนครับ คนที่มาฮ่องกงแล้วจะต้องหลอนติดหูกับเสียงข้ามทางม้าลายอะครับ อยากรู้ว่าเสียงเป็นยังไงต้องมานะครับ บรรยากาศจากห้องนอนนะครับ นอนแป๊บเดียวก็เช้าแล้วครับไปต่อครับ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนไกลครับเดินมาจุดเดิมเพื่อที่จะชมวิวในช่วงเช้านะครับเพราะว่าตอนค่ำกับตอนกลางวันเนี่ยบรรยากาศจะต่างกันคนละ feel เลยครับ ริมอ่าวก็จะมีร้านกาแฟนะครับเราก็นั่งชมวิวกันตรงนี้ครับ นั่งชมวิวเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปอีกนิดนึงครับก็จะเป็นฮ่องกง Culture Center ครับ มาริมอ่าววิคตอเรียแล้วก็ต้องถ่ายรูปครับ แลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งก็คือ Clock Tower ครับ Clock Tower ก็จะอยู่ติดกันกับฮ่องกง Culture Center ครับ มุมที่ฮิตถ่ายรูปกันก็คือตรงนี้ครับ ก็ไม่พลาดที่จะเก็บรูปภาพชิคๆกลับไปบ้านครับ เต็มอิ่มกับริมอ่าวแล้วครับได้เวลากลับบ้านแล้วครับตอนนี้ กดเรียก Uber นะครับจากโรงแรมไปสนามบิน20 กิโลครับประมาณ 1,000 บาทครับ Uber ที่นี่ก็จะเป็น Tesla เลยครับผมนั่ง Tesla Model X ไปสนามบินเลยครับที่ผมเลือก Uber ไปสนามบินนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันถูกกว่านะครับเรามากัน3คนนะครับกระเป๋าสัมภาระก็เยอะแล้วก็มีเด็กด้วยครับแบบนี้สะดวกที่สุดครับ สนามบินฮ่องกงก็เป็นสนามบินที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับ เมื่อเช็คอินแล้วเราจะไม่รู้นะครับว่าอยู่ gate ไหน เราต้องเดินมาดูหน้าจอข้างในครับ และที่นี่มี 500 gate เลยทีเดียวครับ กลับบ้านเรานั่งฮ่องกงเอ็กซ์เพรสครับ เครื่องบินใหม่นะครับสะอาด แอบกระซิบนิดนึงนะครับ ค่าโหลดกระเป๋าซื้อล่วงหน้าด้วยนะครับ ถ้ามาซื้อที่เคาน์เตอร์เช็คอินคือแพงมาก ขอจบรีวิวฮ่องกงแบบฉบับคนมีเวลาน้อยเพียงเท่านี้นะครับ กับบรรยากาศบนเครื่องและก็วิวข้างล่างเป็นฮ่องกงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ